ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุขสุขคนครับ มื้อนี้พามาป่าใหม่ครับผมมาเลาะเบิ่งเห็ดโคกเห็ด ป่าจิกป่าหางเนาะครับเนาะถ้ามันมีเห็ด สมปิ ขึ้น ฝนตกติดต่อกันประมาณสามมื้อนะครับผมบ่รู้ว่าเห็ดมันสิออกบ่เนาะ จังไดก็รอติดตาม ลุ้นนำกันครับผม เก็บมาเมื่อกี้นี่ก็ได้สามสี่ดอกพี่น้องครับผมเห็ดบ่ค่อยหลาย เห็ดแป้ง ดอกหนึ่งครับ อู้พุ่นครับบ่ได้มาหลายมื้อครับเห็ดละโงกออก บานเพ้อเวอร์ ดอกบางใหญ่ครับผม อืม แต่ว่าก็ออกบ่หลาย เห็นอยู่นี่ดอกเดียวครับผม บ่มีหมู่ อืม เออถ้าเป็นจูมนี่งามดินี่ นี่ครับผม เห็ดกอดอกหนึ่งครับ เห็ดกอแดง อีกสองดอก ครับ เก็บไป โอ้นี่ นี่ครับ เดี๋ยวเคลียร์บนก่อน นี่ครับผม โอ้กำลังงามครับผมสันนี่ กำลังขึ้นครับเห็ด นี่อีกสามดอก เห็ดนาแหล่ ขึ้นลาเครื่องหนึ่ง เดี๋ยวปาดออก พอได้ไปแกงตื้มกัน หายากครับผมมื้อนี้เห็ด ออกห่างห่าง อุ้ยฝุ่น ดอกบงเงี้ยครับบานเบิด แสดงว่ามันขึ้นหนึ่ง สองสามมือแล้วครับ เห็ดละโงก สามดอก สามดอกบงเงี้ยครับ โอ้นั่นดอกตูมนั่นครับดอกนึง นี่ครับสามดอก อู้ขาเงาครับผม ปาดเอาเลยดอกบาน กิ้งกือ แยกขานะครับ นี่ ดอกมันจะหมพังครับผม กิ้งกือ เมื่อวานนี่พอดีพี่น้องเลย เนี่ย เอาได้กินแกงเห็ดละโงกแล้วครับบัดนี้ เห็ดละโงกไอ้รอบแรกของปีหกสี่ครับผม เกิดบ่หลาย เดี๋ยวดอกนี้ก็แยกคือกันครับ เอาขึ้นมาก่อน นี่ครับผม เลี้ยงดอก อันนี้ขามันนี่ก็แซ่บ ขาใหญ่ นี่ครับผม เลี้ยงไปแบบนี้ครับ อันนี้มันขึ้นมาที่หลัง สำนีกำลังงามครับผม นี่ เอาละครับผมนี่สามสี่ดอกนี่ก็แกงอิ่มครับผมเอาหาเบิ่งอีกพี่น้องครับผมบัดทามันมีอีก หาน้ำกันไปเรื่อยๆครับ ถ้ามันหมานมันก็สิพออยู่พี่น้องเอ้ยป่าใหญ่ก็บ่ได้ไปนะครับผมเพิ่นปิดสิบสี่มื้อ เนื่องด้วยโควิดบ่อันลดลงนะครับผมติดเชื้อ เพิ่มขึ้นเพิ่นก็เลยปิด เป็นเวลาสิบสี่มื้อครับผม เดี๋ยวค่อยพอกันป่าใหญ่ก็ได้ เห็ดแดงครับนี่ อุ้ยกินคือกินเบิด อืม เอาเอาดอกนี้ครับได้อยู่ เห็ดก้อครับนี่ โอ้นี่ดอกนึง สองดอกครับผมนี่ พอได้แกงเติมกัน เห็ดกอแดง ขึ้นมามันติดหากไหม นี่เห็ดแดงดอกนึงครับ นี่ดอกเดียว นี่ อู้พังสับ ดอกง่ายอยู่ครับ จักจั่นฮ้องแล้วครับอันนี้ บางคนก็ยังบ่เชื่อนะครับว่าเก็บเห็ดเดือนเมษาเนี่ยก็ให้ฟังเสียงจักจั่นนี่ครับจักจั่นมันที่ฮ้องหน้าแล้งเท่านั้นครับ นี่ ฮ้องเต็ม เดือนมีนาเมษานะครับจักจั่นฮ้อง แต่เลยจากนี้ไปก็บ่ค่อยมีแล้วครับมีมีแต่ แมงอี ดอกนึง นี่ สองดอก สองดอกครับผมเนี่ย เก็บเก็บเล็มๆครับผมมื้อนี้พอได้แกง มีดอกนึงดีป่ะ โอ้ดีอยู่ครับ สองดอก มีอีกดอกนึง ก็ ดอกนี้กำลังงามๆ น่าจะขึ้นมุยไง มันบดกครับขึ้นมองละดอกสองดอก เอาละครับผมก็คือสิได้ส่ำนี้ครับผม ผลงานที่เขาได้ก็เก็บเก็บเล็มๆครับเห็ดมันบ่ค่อยออกก็ได้เท่านี้ครับเห็ดละโงกก็มีเพียงเท่านี้ครับ สี่ห้าดอก กับ จุ่มหนึ่งพี่น้องครับพอได้แกงครับ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ หามาฝากพี่น้องได้เพียงเท่านี้ครับผมก็ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ก็บ่รู้ว่าเห็ดมันสิออกยามไหนพี่น้องครับแต่ว่านี่ป่านี่ซุ่มคัก พี่น้องครับจังใดก็รอลุ้นรอติดตามครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ